สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz ก็ได้นะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม อ่า Identity V จ้า โอ้โห เนี่ยคือแบบทุกคนฉัน <laughs> ฉันจะแนะนำตัวว่าฉันเล่น Iden ใช่ปะฉันจะพูดว่า อาร์ วี ตลอดเลยในเวลาที่ฉันเล่น อาร์ วี ฉันจะพูดแนะนำตัวว่าฉันเล่น Iden อยู่คืองงมากเออสมองคือไปหมดแล้วค่ะทุกคน วันนี้ค่ะทุกคนเราจะก็ ที่แรกว่าจะมาเล่นอะไรนะ นางชื่ออะไรนะ ที่แรกว่าจะเล่นเกชา โอ้แต่ดูด่านไชน่าทาวน์แกไม่รอดแน่ๆเกชาเนี่ย เออฉันยิ่งเล่นกากๆอยู่ละไม้มันค่อนข้างเยอะนะเราเจอเป็นคนไทยด้วย เออ เราเจอตี้คนไทยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะจ๊ะทุกคน เออ เจอเก่งไชน่าทาวน์เนี่ย เจอเก่งมากเมื่อกี้เขาก็เหมือนคุยกันว่าเจอมาสามตาติดนะ เออ <laughs> แบบเจอบ่อยมาก แต่เขา nerf ไม้เหรอแก ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ฉันจำไม่ได้เลยนะจ๊ะทุกคน เออ ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่เนาะ เออ ตามแค่ว่าเดี๋ยวจะมีเอ่อ Promise Neverland มานะ เออ ก็รออยู่ นะคะทุกคน ซึ่งฉันไม่น่าจะสุ่มได้นั่นแหละ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เรามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะจ๊ะทุกคน มาแล้วจ้ะแม่แมรี่กับด่านไชน่าทาวน์ ไปเลยไหนดูซิเดินก่อน จำจุดเกิดก็ไม่ได้นี่อี map เนี้ย เดินเดินมาก่อนอ่ะหูขึ้นแล้วแม่ เจอแล้วแน่นอนถึงตัวไหน อ้าวเจอเป็นนาง perfumer นะจ๊ะ เจอจ้านาง perfumer นาง perfumer โอ้โหโอ้ยอ้าวไม่โดนโอ้ยแต่ดีแล้วมันไม่โดนค่ะทุกคนอีนี่เฮ้ยแกนางย้อนน้ำหอม อีนางนี่ใช่ว่าฉันไม่รู้เหรอ ฉันเมนน้ำหอมนะ เก่า ย้ำว่าเมนเก่าด้วย ซึบโอ้ยโอ้ยไม่โดนโอ้ยอะไรเนี่ยฉันกดใส่อะไรเนี่ยโอเคค่ะทุกคนพังไม้มา นางเข้าตึก นางเข้าบ้านสองชั้นอีนางนี่ริอาจ ริอาจนักนะแก ใกล้ถึงตัวนางนะคะทุกคน กดน้ำหอมแน่ๆอีนางเนี่ยซึบอ๋อสะบัดออกมาก่อนเนี่ยนางกดช้าด้วยนะเนี่ยถ้าโดนก็คือโดนเลยนะเฮ้ยนางกลับน้ำหอมอีกแล้วอีนางนี่กลับน้ำหอมเก่งอีหอย มานี่เดี๋ยวนี้ มีรูแมงสาบอยู่ตรงนี้ด้วยฉันเห็นเออโอ้ยวายพับไม้ไม่ทันย่าโอ้โหสุดยอด นางพับไม้ไม่ทันค่ะทุกคนสวยๆเลย นางพับไม้อีกแล้วอีนี่พับไม้เก่งเหลือเกิน ไหนเขาบอกว่า nerf ไม้วะไม่ได้ nerf ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ก็แกนั่นคือมันมีรูแมงสาบอยู่ข้างหน้านะมันจะเข้ารูปะวะ โอ้โหว่ามันจะโอ้ยพับมันจะพับไม้โอ้ย <laughs> แต่ละคนแต่ละคนคือยึกยักยึกยักตรงไม้แล้วก็อีนั่นก็ไม่พับสักทีอีหอยโอเคทุกคน เราจับได้แล้วหนึ่งตัวจ้าโอ้ยแล้วเครื่องนางเสร็จไปแล้วเครื่องนึงด้วย แต่แล้วแต่แล้วโอ้ยมีนักสำรวจเร่ตรงนี้ด้วยติดเอาหน้าความร้านคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมีคนไปช่วยฉันเห็นตาวิเศษเห็นนะอุ้ยตีโดนด้วยอ่ะ ไม่ก็ทีอย่างนี้โดนเฉยกูงงมาก ตีตีทิ้งตีทิ้งจ้าเอาสเต็ก ตีวาร์ปดูแมงสาบนะตีให้หมด ดังถ้าปั่นอยู่นะช่างมันกลับมาเอาตัวเดิมก่อน อีเซอร์พวกนี้หายกันเก่งแล้วดูด่านดิชนะทาวอีห่าเดี๋ยวหายเก่งแน่นอน มาจากสิกระจกมา มีรูตรงนี้ค่ะทุกคน เขาไปรวมกันอ้าวโอ้โหดูฮิว โอ้ my god family จะไปอีกมีความแฟมกันค่ะทุกคนโอ้โอ้ยตีจ้าตีโอ้ยกูน่าจะฮิวเนาะกูไม่น่าตีเลยเนี่ยกูว่ามันลุกแน่ๆเลยลุกได้แน่ๆนั่นไงลุกออกมาแล้วไม่รอดค่ะอีเวนเรียบร้อยตุยชอบซูชิไปอีกหนึ่ง แฟมกันเก่งดูไม่น่าตีเลยแกน่าจะฮิวตั้งแต่แรกเออแล้วค่อยอุ้มตีเอาเศร้าแม่ไม่น่าตีเลยอยากตีไงเออคันไม้คันมืออยากตีเด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะเด็กดื้อเดี๋ยวตีดูทิ้งก่อนเดี๋ยวมันวาร์ปมา อุ้ยอีหมอนี่ก็อืมฮิวสามันฮิวมั่นฮิวมั่นโอ้อ้าวอ้าวอุ้ยโดน อุ้ยมันไปช่วยกันแล้วมันไปช่วยกันแล้วมันไปช่วยกันแล้ว มันบอกให้กันน่ะโอ้ยตีไปก่อนอะค่อยๆตีค่อยๆลมทีละตัว เนี่ยพวกนี้ไม่ต้องไปปั่นกันไฟนั่นน่ะ เราเสกกระจกดักหน้านางฟรึงโอ้ยแต่เหมือนจะดักไกลไปหน่อยแต่อีนางนี่คือกลัวจ้ะเดินออกมาเลยแล้วโดนเรียบร้อย สวยงามเสกกระจกเลยจ้ะแต่ตีได้นะ แกโอ้โห โอ้โหความมั่นใจค่ะทุกคน มันมาฮิวกันอือหือ โอ้ my god มั่นหน้าอวอร์ดต้องได้แล้วจังหวะนี้อีกสองตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อนเอาอีนี่นางก่อนตุย เออเดี๋ยวตามไปค่ะเข้ารูโอ้ย่ามึนรูค่ะย่ามึนรู มีอีกรูหนึ่งย่าเข้าไปลูกเออโอ้ยโอ้ยมึนสุดย่าคือปวดหัวเลย เอ้ย my god ตีไม่ทันอ่ะ ซึบโอ้ยโอ้ยมันไม่โดนได้ไงเนี่ยว้าวโอ้โอ้โหย่าบิงย่าบิงอะไรเนี่ย เสกกระจกเลยอีกโอ้ไม่มีสติแล้วย่า เออตีไปก่อนไม่โดนด้วย โอ้ยอีหมอมันฮิวแล้วมันฮิวเสร็จแล้วว่าตายแล้วแกแล้วเราต้องตีอีกสองรอบหรืออีนางนี่ถึงจะล้มเนี่ยโอ้ย อ๋อมันดูดย่ามันดูดย่าโอ้ยตีไปเลยจ้ามาอะไรมึง ไปไหนกันนะเนี่ยอีเนี่ย ฮิวเก่งโอ้ยแก ฮิวเก่งฮิวเก่งอีเวนเอ้ยโดนแล้ว เออโอ้โหดูมันวิ่งอีห่านี่สปินไม้อลังการมากค่ะทุกคน <laughs> สกระจกดักหน้ามันก่อนฟรึงจะไปไหนน่ะอุ้ยล่อเฉยโอ้ย อีห่าโอ้ย อืมจะไปไหนตุยค่ะเว้ยพอไม่ทันเว้ยพอไม่ทันนะโอ้ย ไปจ้ะ พับไม้ มาหิวค่ะ อ่า มีคนมา มีคนมาแจกโดนัท ไม่เอาค่ะ ย่าไม่กิน ย่าไม่หิวค่ะ ลดความอ้วนอยู่ ไม่กิน ไม่กินของตกพื้น กำลังจะมาช่วยกัน หาเครื่องสั่นก่อน โอ้ มันเปิดวาร์ปแล้ว โอ้ my god แกเดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆ เดี๋ยวขอเซ็ตกระจกก่อน ริงนะตีวาร์ปทิ้งจ้า อุ้ยแม่นด้วยนะ โดนเลยอ่ะ โอ้ my god ดูดหญ้าสิ ดูดหญ้า เอาดูดหญ้า เอาตุยค่ะ เก๋ เก๋มาไหนแล้ว ยังไม่เปลี่ยน skill แล้วกันนะ เก็บไว้เผื่อได้ใช้บิงอีกรอบ อย่างพวกนี้น่าจะตึงอยู่ ช่วยกันเก่งเหลือเกิน ถ้าฉันไม่พลาดอะนะ แต่เก๋มันอยู่ไหนฉันยังไม่รู้เนี่ย ไม่มาช่วยเพื่อนแกเหรอ ไหนเอ่ย ออกมาแล้ว เจอแล้วทุกคน รึงเสกกระจกมา ไกลไป อีห่ามึงเสกข้ามไปนู่นเลย เสกให้ใคร ไกลขนาดนี้ โอ๊ย ไม่น้ำรอดแน่ๆเลยอ่ะ เออ ตีทิ้ง ตีอีเก๋ทิ้งไปก่อน โอ้ย นี่อีหมอมันรอดเนี่ย เอาโดนัทให้กูกินอีกแล้ว มันไปเก็บโดนัทมันมา โอ้ย โอ้ย อย่าโดนดูด โอ้ย ดีนะพังไม้ทันพอดี ไปไหนแล้วอีหมอ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมาเดี๋ยวนี้ แก โอ้ย ตีดักมา อีห่ามันอยู่นู่น <laughs> ตีดักอะไรแม่มันไม่โดน โอ้ย อีหมอ มึงจะเอายังไง เสกแล้วกระจกมึงอะไม่รอดค่ะ สมน้ำหน้า ตุยจ้ะ อีน่า โอ้โห ดูฮิว โอ้ยเกฉันว่าอีเก๋เนี่ยควรได้รับรางวัลมั่นหน้าอวอร์ดจริงๆ อือหือ ได้ ได้เลย ได้เลย ได้ มาค่ะทุกคนตุยไปอีกหนึ่งแล้ว เครื่องอีกสองเครื่องกับคนอีกสองคนอีกพวกนี้ ฮิวกันเก่งไปไหนกันแล้ววะ อ๋อ เข้ารูกันไปแล้วเหรอ เดี๋ยวยาเข้าตามนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย กำลังแอบแซบกันอยู่เลย โอ้โห โอ้ย โดนไปซะหนึ่ง โดนได้ไงวะ โอ้ย มาเก็บโดนัทย่าอีกแล้ว โอ้ โอ้ย ปวดหัว อีนี่จะไปไหน ไม่มาแจกโดนัทแล้วเหรอ ตุยค่ะ ค้าไม่ทันหรอกจ้ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน skill มาเลยนะ เอาเป็นอันเนี้ยปี๊บปี๊บ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน โอเค ปักไว้ค่ะ ปี๊บปี๊บ อีเก๋ไปไหนแล้วเอ่ย อยู่ไหนแล้วนะ อุ้ย หูขึ้นว่ะ แสดงว่าอยู่แถวนี้ แสดงว่าอยู่แถวนี้ นั่นไง แกมีท่ออยู่ตรงนี้ ตายแล้ว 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 ทำไงดีวะ เอาไงดีนะแม่ มันไปไหนแล้วอีเก๋เนี่ย ก็คือหูยังขึ้นอยู่เลยนะ ไปไหนเนี่ยว่า เฮ้ย อันนี้หาไม่เจอจริงๆ ไปไหนแล้ววะเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ชั้นสองวะแกอีเนี่ย อีห่า โอ้ย กูเจอเก๋ แล้วกูเจอด่านไชน่าทาวน์ อีห่า กูปวดหัวชิบหายเลยเนี่ย ไปไหนแล้ววะ นั่นไง นั่นไง อ๋อ นี่ไง มันเปิดวาร์ปตรงนี้ โอ้ my god โอ้ แล้วตี ตีทำไม กดผิด อ่า มันมาช่วยกันนู่นแล้ว สิกระจกไป สิกระจก โอ้ย แล้วมันไม่ทะลุอ่ะ โอ้โห ดู <laughs> สิกระจกสั้นมาก ไม่ต้องเสกก็ได้ ห่าเสียเวลา เสีย cooldown ไปอีก โอ้ย skill กู นั่นไง มันไปนู่นแล้ว กลับมาก่อน มันแจกโดนัทก่อนค่ะ โอ้ my god นะขึ้นชั้นสองกันอีกแล้ว ทุกคน ปังยีปีไปก่อน ไม่โดนด้วยเนี่ย ไปไหนกันแล้ววะ มาพี่อีกนี่ฮะโอ้ ตายแล้วย่าโอ้ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยแล้วมันบังคับให้เราเก็บโดนัทด้วยนะอีนี่ฉลาดไปอีก มานี่จะไปไหน มาให้ย่าตีซะดีๆอีนี่มันจะข้ามไม้ดักก่อน โอ้โอ้โอ้ย่ามืนอีกแล้วย่าโดนดูด อีพี่สอนมึงกลับมากูสิกระจกเลยมาอีเวนตุยไข่ดอก นี่เก๋ล่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นเหมือนเห็นเสาสั่นอยู่เสาหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปก่อนมีแน่ ต้องมีแล้วแหละ ปวดหัวจังเลยแกตึงมากเนี่ยควรจบตั้งนานแล้วฉันไม่พลาดตั้งแต่แรกเนี่ย ไหนวะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนถือว่าฝึกความอดทน เป็น hunter ต้องอดทนนะสมัยนี้เหนื่อยใจเมื่อกี้มันปั่นเครื่องนี้แล้วมันไปไหนหนูวะ มันไปตรงนู้นโอ้ยโอ้ยตรงนี้มีหูขึ้นละอยู่ไหนเอ่ย ตรงเครื่องนี้เหรอหรือตรงหลุมปักปีปีไว้ก่อนเดี๋ยวมันมา ไปไหนแล้ววะ เอาเจอแล้วโอ้ยยืนรอย่าอยู่เหรอจ๊ะ เอาโอ้ยมันอีนี่อีนี่เล่นส่วนวะเปล่าไม่รอดจ้ะโอ้ยทำไมไม่โดนวะ ไม่โดนอ่ะ โอ้ย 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 อ่ะอันนี้ต้องโดนแล้วเออ โอ้โหตีเป็นสิบรอบก็จะโดนชาวซูขีดไปจ้าเย้ โอ้ย อ่ะยังสำรวจแรกนั่นคือยังไงนางรู้เองหรือยังวะกูหิ้วมันก่อนอีเนี่ยโอ้ย เหนื่อยแล้วนะขอร้องยอมแพ้เถอะ ขอร้อง ไม่รู้เองแล้วใช่ไหม เออยอมสักทีโอ้ยเหนื่อยแทบตายค่ะทุกคน โอ้ยตึงตอนนี้ไม่น่าพลาดเลยโอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้เนี่ยชอบกันเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ฉันด้วยนะนะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย